ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม FC นะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็วันนี้เพิ่งมีเวลาเนาะได้ตอบคอมเมนต์ ให้กับ FC หรือท่านผู้ชมเนาะ ก็สืบเนื่องมาจากว่าFC ถามเข้ามาว่า ก็พยายามคัดกบแล้วนะครับแต่ทำไมกบคนละไซส์คนละขนาดอย่างตัวเล็กตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันเนาะวันนี้ก็ล้างบ่อนะครับ อันนี้เป็นบ่อดินนะครับ ล้างบ่อกบเป็นบ่อดินนะครับพอเราล้างเสร็จผมก็จะโรยเกลือลงไป นี่นะครับ ล้างบ่อไปด้วยเดี๋ยวคุยกันไปด้วยเนาะ ครับสำหรับ ในการเลี้ยงกบนะครับ ที่ทำให้ไซส์และขนาดในรุ่นเดียวกันเนี่ยเป็นขนาดเดียวกัน นะครับก็มีหลายเหตุผลแล้วก็มีหลายปัจจัย เช่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องปัจจัยที่เราสามารถทำได้เนาะก็คือเรื่องของพื้นที่ในบ่อดิน นะครับพื้นที่ในบ่อดินเนี่ยนะครับ เหตุที่กบเนี่ยไซส์ขนาดไม่เท่ากันเราต้อง เข้าใจนะครับพฤติกรรมของกบนะครับ เพราะว่าจะมีตัวไหนกินเก่งปราดเปรียวนะครับคล่องแคล่วว่องไวตัวนั้นก็จะ โตไวกว่าตัวไหน นะครับเชื่องช้านะครับไม่ปราดเปรียวก็จะตัวเล็กกินอาหารไม่ทันเพื่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยกบเนี่ยก็เป็นนักล่านะครับก็ต้องมีการกัดกันกินกัน มีการตายกันเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะลดปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับลดได้นะครับแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นสามารถเกิดขึ้นได้ไหมก็ยังเกิดได้อยู่นะครับของผม อันนี้ก็จะเล่าจากประสบการณ์ตรงเนาะที่เลี้ยงกบมานะครับ สิ่งแรกก็คือเรื่องพื้นที่นะครับเราพยายามอย่าให้มีที่หลบซ่อนเยอะ นะครับเพราะว่าเวลาเราให้อาหารลงไป นะครับเวลาเราให้อาหารลงไปเนี่ย กบเขาก็จะไม่เห็นนะครับ กบเขาก็จะไม่เห็นพอไม่เห็นแล้วก็เขาก็จะมากินไม่ทันเพื่อน นะครับ พอไม่ทันเพื่อนเนี่ยเขาก็ จะกินอาหารไม่ทันก็จะตัวเล็กนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆเลย นะครับอย่างผมเองนี่ก็เป็นกระชังเก่านะครับเป็นกระชังบกเก่านะครับมีไม้ไผ่ ง่ายๆเลย มีไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นด้ามไม้กวาดนะครับที่พังแล้วเอามาเสียบๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม เอาวัสดุเหลือใช้เรามาทำนะครับง่ายๆเลย กบเขาก็จะนะพอเห็นแล้วเขาก็จะทยอยออกมากินอาหาร นะครับ สังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วไซส์ของกบ ที่ลุงพงษ์เลี้ยงเนี่ยก็จะไซส์ขนาดก็จะ เท่ากันนะครับก็จะเท่ากันเนี่ย ที่แอบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่เห็นไหม ลุงพงษ์ก็จะใช้กะละมังเพิ่มนะครับ ถ้ากบปริมาณมากเนี่ยเราก็จะแบ่งกะละมังเป็นกบกะละมังไป ในบ่อดินนะครับ แล้วก็ทำสระไว้ลูกหนึ่ง นะครับที่สำคัญนะครับเราก็ต้อง เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับทุกวันนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน นะครับเพื่อแล้วก็โรยเกลือนะครับเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็เป็นการเสริมแร่ธาตุนะครับ ให้กับกบเนาะให้กบเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เห็นไหมครับก็จะทยอยลงมากิน ก็ง่ายๆนะครับดูแล้วไม่ยาก ท่านใดมีเวลาจริงๆพื้นที่มันเสมอเนาะกบกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยทำให้เป็นหลุมเป็นดอก นะครับก็ปล่อยเลยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยอย่างเวลาเราให้อาหารเนี่ย กบสามารถมองเห็นได้เนาะ พอกบสามารถมองเห็นได้เขาก็จะเข้ามากินอาหารได้ ง่ายๆนะดูแล้วไม่ยากนะครับ ก็ตอบคำถามให้แล้วนะครับท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การแก้ปัญหากบไซส์ขนาดไม่เท่ากันนะครับทั้งที่เราให้อาหารทั่วบ่อแล้วนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับแต่ขนาดและไซส์ไม่เท่ากัน นะครับ ลุงพงศ์ก็เลยยกประเด็นนี้นะครับจากประสบการณ์ตรงของลุงพงศ์เองนะครับมาพูดคุยกับ FC มาพูดคุยกับทุกท่านเนาะ ท่านใดมีประสบการณ์ที่แตกต่างก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาครับมีอะไรดีๆเข้ามาแลกเปลี่ยนกันครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆเนาะ ก็ขออภัยนะครับที่การตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะครับ ให้กับ FC นะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับเมื่อวานก็ไม่สบายนะครับท้องเสีย นะครับวันนี้ก็ดีขึ้นก็เลยมาดูเรื่องกบนะครับ ก็มาทำความสะอาดบ่อกบเมื่อวานก็ไม่ได้ล้างบ่อนะครับ นะครับ ดูแล้วหน้าตาไม่น่าเลี้ยงกบได้นะครับ ดู ลักษณะกระชังนะครับ <laughs> เอาวัสดุเหลือใช้อาจจะดู อิเล็กเคขะไปนิดนึงนะครับ อาจจะไม่เป็นระเบียบนะครับ ท่านใดที่สามารถให้ทำให้เป็นระเบียบได้ก็ทำนะครับ เอาตัวอย่างที่ดีไปนะครับอันไหนไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเนาะนี่ฝั่งโน้นก็เดี๋ยวจะเตรียมเพาะรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเพาะเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามั่นใจว่าหน้าหนาวนี้นะครับราคากบดีแน่นอน ก็จะตากไว้สัก2-3แดดนะครับ หรือเอาไว้นานๆสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการฆ่าเชื้อในบ่อแล้วก็จะนำพ่อแม่พันธุ์มาเพาะต่อ นะครับ นะครับ ก็พื้นที่ก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ หลังบ้าน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ด้วยนะครับ สวัสดีครับ